ค่ะ แล้วก็ใช่ใช่แบบหยุดหายใจหายใจสะดุดแล้วก็หายใจเข้าสองจังหวะเขาก็เลยนอนแล้วก็สะดุ้งตื่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้แบบพอพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ เนี่ยแหละ เขาก็เลยเพลียอ่อนเพลียทั้งวันอะไรเงี้ยดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้พี่เนยรีวิว
ครับ
เชิญ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอาจจะมี คนที่เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นหยุด ฝันร้ายมันนั่นแหละมันเป็นฝันร้ายเพิ่งสั่งหมอนใหม่ไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวมาดูกัน แต่กระดูกเป็นยังไงบ้างครับดีมากครับแต่กระดูกคือหลัง ไหล่ตรง ขาตรงนะครับ แล้วก็ผ่านมา2อาทิตย์แล้วก็ทุกอย่างก็ยังตรงอยู่นะครับ แต่ว่าจัดกระดูกมันก็เป็นแค่การแก้เนาะก็เดี๋ยวก็ต้องออกกำลัง สร้างกล้ามเนื้อเพื่อมันไม่ให้กลับไปเป็นอีกได้นะครับมีคนตามผมไปรับประมาณสัก10คนนะครับแล้วทุกคนก็ happy หมดก็ยังไงลองตามไปได้นะครับ ถือว่า work เลย happy ครับ แต่ว่า เหมือนมันมีเรื่อง sleep test ก็อาจจะช่วยได้อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่อาจจะไม่เกี่ยวกับหยุดหายใจก็ได้ ก็แต่หวังว่าถ้ามันจบที่หยุดหายใจแล้วใช้ CPAP ได้ก็โอเคเลยครับ จะได้ไม่ คือเหนื่อยแล้วอะ1ปีแล้วอะที่ต้องมานั่งฝันร้ายทุกคืนอะมันทรมาน นะครับประมาณนั้น ไหล่ห่อคอยื่นไปกดจุดมาตอนนี้ไหล่ห่อคอยื่นหายเลยนะครับ ก็กลายเป็นตอนนี้คอหดแทนนะครับเจ็บ อันนี้ผีอำไม่มีนะครับ อันนี้ไม่ได้ผีตามนะครับแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้ครับ ประมาณนั้น ฝันร้ายมีคน อาจจะเกี่ยวกับไตหรือต่อมหมวกไตอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว ถ้าเกิด เดี๋ยวจะตรวจเพิ่มอีกครับก็รักษาไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะตรวจฮอร์โมนตรวจต่อมหมวกไตตรวจเลือด ตรวจอะไรอีกหลายอย่างนะครับเอาจนกว่ามันจะหายครับเพราะว่า ถ้ามันยังนอนไม่พอแบบเนี้ย แล้วยังเหนื่อยแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่จะทำงานได้นะครับ ที่พี่เนยเทสระบบต่างๆเรียกว่าตรวจอะไรนะครับมีตรวจ อีกหลายอย่างครับมีตรวจหลายอย่างคือ ที่ตรวจปัสสาวะก็คือ urine organic ครับ urine organic จะเป็นการเอาปัสสาวะไปตรวจเพื่อ จะได้รู้ระดับของการทำงานสิ่งต่างๆครับ ก็จะเป็น อันนี้คือ urine organic เพื่อที่จะได้รู้ว่า organic acid ก็คือว่าระบบการเผาผลาญการเปลี่ยนจากสารหนึ่งเป็นสารหนึ่งเนี่ย เป็น มันเปลี่ยนมาได้ระบบสมบูรณ์ไหม จนออกมาเป็นพลังงานเนี่ยมันมีขั้นตอนไหนที่ขาดไปแล้วก็ต้องใช้วิตามินอะไร ในการเสริมเพื่อให้เกิดกระบวนการนั้นอย่างสมบูรณ์อะไรแบบนี้ครับอันนี้เรียกว่า urine organic urine ที่แปลว่าปัสสาวะนะครับ แล้วก็ออร์แกนิกก็ออร์แกนิกเลย ลองไปดูได้นะครับ อันนี้ก็ไปตรวจกับไอ้ที่ที่ไปตัดกระดูกนะครับที่เดียวกันInter Wellness Clinic ลองไป search ดูได้ค่าตรวจ 9,900 บาทนะครับ
หมอ
แอบ
หมอใจดีหมอน่ารักด้วย
ราคาแอบสูงแต่ว่าก็ได้รู้อะไรบางอย่างคือตอนไปตรวจเลือดอะ
ก็
ไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่ว่าเนี่ยตรวจปัสสาวะละเอียดเนี่ยก็รู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็ดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจไอ้ตัวฮอร์โมนอันนี้คือตรวจฮอร์โมนเลยนะครับแล้วก็ตรวจพวก
เลือดด้วย
ตรวจฮอร์โมนคือตรวจจากเลือดนะครับแล้วก็ดูต่อมหมวกไตทำงานถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ฮอร์โมนเพศ
แล้วก็ sleep test ก็คือ sleep test เนาะอันเนี้ยเดี๋ยว3อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวที่กำลังไล่ตรวจทีละอย่างอยู่ครับ ไอตัวฮอร์โมนอยู่ที่ประมาณ16,900ครับ sleep test ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวรอได้เมื่อไหร่เดี๋ยวรีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะครับเอ้ยมีคนตามไปเยอะนะยังไงก็ลองไปดูได้นะครับ Inter Wellness Clinic เนี่ย ก็มีคนตามไปเยอะแล้วก็ได้ลดราคาด้วย
อาจารย์เนฟครับ
ครับ
ถาม self-serve หน่อยครับ
ได้จ้า
เรียกอาจารย์ทอง
อาจารย์เดฟ มีความเห็นอย่างไรพอดี Quix มันจะไปใช่ไหมแล้วแบบ self-serve มาพอดีอย่างเงี้ย เปิดตัวตอน Quix จะไปอย่างเงี้ยอาจารย์เดฟเห็นอย่างไรบ้างครับ
แต่ก็เป็นจังหวะที่ดี ถือเป็น positive กับเรานะ แต่ยังต้องวางแผนดีๆอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันเสียบแบบเนียนๆได้เพราะตลาดตอนนี้มันเป็นตลาดขาลงอยู่อะเนาะ คนก็ไม่ค่อยมีกำลังใจจะทำคอลเลกชันใหม่เท่าไหร่แล้วก็ มันเป็น macro มันเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่าโดยรวมก็ยังดีกว่า ก็ยังถือว่าเป็น positive อะครับเดี๋ยวหาแผนกันว่าจะทำอะไรถ้าเกิด ใครมีแผนอะไรบอกได้เลยคือเผอิญช่วงนี้นั่งทำอย่างเดียวเลยไง ก็จนแบบไม่ได้แบบมองเรื่อง marketing อะไรมากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วอะเดี๋ยวคงจะ marketing อย่างจริงจัง
ครับคือพอดีผม
มีแผนอยากทำอะไรไหมครับ
แบบนึกแล้วมันมืดตึ๊บเลยฮะผมก็เลยสอบถามอาจารย์เดฟว่าเป็นยังไงเนี่ยครับ
อืม positive กับเรานะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วของเรา มีไปทำไมในเมื่อ Quixotic มันก็มี launchpad อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันความจริงมัน มันทำให้ถ้าเกิดคิดอยากจะ launch project อ่ะมันมี demand อยู่แล้วในการ launch project อ่ะ คิดอยากจะ launch project ก็มาหาเรา อะไรแบบนี้เลย
จันดิวคิดอยากจะ
คืออย่างเงี้ยคือก่อนหน้าเนี่ยฮะสมมติถ้าที่เราคุ้นเคยกันเนี้ยเราก็มี Apetimism Launchpad เนี่ยเราออกงานแบบนี้มี custom เงื่อนไขต่างๆ เพจมิ้นก็ได้ฟรีก็ได้เงี้ยโอ้แจ่มเลยแล้วปั๊บเนี่ยมันจะไปขายต่อใน Quix เนี่ยมันจะเนียนเป็น loop เนี่ย
ครับ
นะคราวเนี้ยพอไอ้ตัวนั้นมันหายปั๊บเนี่ยมัน แหม่มันร่องรอยพอสมควรนะผมคิดว่านะ
ก็ตรงนี้อาจจะเป็นการบ้านที่คงต้องทำด้วยกันกับทั้ง Ecosystem เลยแหละ ว่า ต้องหาคนที่มาแทน Quix อย่างเร็วที่สุด ซึ่งก็ยังดีที่มันยังมีเวลานะ เพราะว่ากว่า Quix จะ wind down กว่าจะปิดเนี่ย มันก็คือเดือน February ปีหน้าเนาะ ระหว่างนี้มันจะมี transition period ที่เราจะสร้าง ความรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย อันเนี้ยใช้แทน Quix ได้นะครับ เรายังรู้สึกว่ามันยัง มีช่องทางอยู่ที่จะทำให้มัน แก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
มันอยู่นอกเหนือการควบคุมเราแหละ แต่ว่าเราคิดว่าเราสร้างมันได้
อืมเนาะ คือส่วนตัวผมอะ OpenSea ผมว่ามันไกลกับมันคือมันขึ้นแหละแต่มันไกล มันรู้สึกไม่ใกล้เหมือน Quix ไง Quix มันแบบแถวแถวมือเราอะ แต่ OpenSea นี่เอาไปวางนี่โอ้โหมัน
ใช่
เหมือนออกมหาสมุทรจริงๆนะมันคนไม่ค่อยเห็นเนาะ ครับ
ใช่ เดี๋ยวอาจต้องลองดูบาบิลอนอะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูกัน ไม่งั้นก็เดี๋ยว FT Market
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไว้ก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวตาย แค่ร้อนแพทก็ ตาจะดำมาถึงคางแล้วเนี่ย
จารย์เดฟอย่าเพิ่งทำนะผมแซวเล่นนะอย่าเพิ่งทำ Marketplace นะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ Marketplace ถ้าจะทำอ่ะคือปกติเราเป็นคนว่าถ้าจะทำอะไรอ่ะมันจะต้อง คุ้มที่จะทำไม่ใช่แบบอยู่ดีอยากจะทำก็ทำเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง Marketplace อ่ะมันยังมีเดาอยู่ในใจประมาณสัก 80% ว่ามันคุ้มหรือว่าที่จะทำ ดังนั้นเราไม่ได้ทำแน่นอนเร็วๆเนี้ยก็แค่พูดมาให้ฟังเล่นๆว่า เฮ้ยก็มันไปแล้วทำดีไหมอะไรเงี้ยพูดเล่นๆแต่ว่าถึงเวลาจริงยังอ่ะไว้ก่อน
คือส่งอาจารย์เดฟนี่ ไม่ fork ไงเขียนใหม่ชัวร์
เขียนใหม่เขียนใหม่พอไปดู stack เขาแล้วอะ fork อะเราก็จะ เสียตังค์ไปฟรีๆกับสิ่งที่เขาวาง eco ไอวาง structure มาไม่ดี ทำใหม่ถูกกว่า ดูละ
ซึ่งจะไม่ได้นอนอีกหลายปีเลยนะอาจารย์
เออ
ซึ่งเราจะไม่ยอมให้
เออ เอฟติจะมีโอกาสไปร่วมกับ Warden Swap ไหมเหมือน OptiPunk ที่ได้ส่วนลดความจริง ดีลนี้เกิดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเขาเงียบหายไปเขาไม่ได้คุยต่อ หลังจากที่มันเกิดดราม่ากับ Warden อะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะไม่มีอะไรต่อหลังจากนั้นนะครับผม โอเค ตามนั้นจริงวันนี้ก็หมดแล้วนะ
ไปพักไปพักไป
อย่างที่ ท่านแตงบอกว่าลิงเราบน OpenSea เกือบ100 Ethereum ครับ ถ้ามันรวมกันครับ ก็คือว่าเป็น ตั้งแต่ Quixotic มันใช้Seaport นะครับ Seaport มันเป็น Open Source Protocol ของ OpenSea คือหลังจากที่เขาโดนแฮ็กไปอะครับเขาก็ migrate เป็น Seaport แล้วพอเป็น Seaport ปุ๊บ มันเป็นโปรโตค